สวัสดีครับ วันนี้สั่งของเล่นใหม่มาครับ เดี๋ยวลองแกะดูว่ามีอะไรมาบ้างครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นไม้ ไม้เซฟฟี่ครับ เรียกถูกป่ะไม่รู้นะ อันนี้มันเป็นที่นอนลม เป่าลมแล้วก็เอาไว้นอนได้ครับ อันนี้เป็นรีโมทนะครับ รีโมท GoPro อันนี้ memory ครับ สามสิบสองกิก อันนี้ตัวกล้องนะครับ ยังไม่ได้แกะ เดี๋ยวไว้แกะดูทีหลัง แล้วก็มีกระเป๋าครับ เอาไว้ใส่กล้องครับ อุปกรณ์ต่างๆ อันนี้เป็นแบตเตอรี่ครับ มีข้างในมีสองก้อนแล้วพร้อมที่ชาร์จ แล้วมีอะไรอีกเอ่ย อันนี้เป็นอะไร อ๋อ ใบโฆษณา อันนี้เป็นใบเสร็จครับ อืม น่าจะมีแค่นี้นะ เดี๋ยวค่อยไปลองถ่ายกล้องเล่นดูนะครับ แล้วจะมาให้ดูว่ารูปภาพเป็นยังไงบ้างนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ